ติ ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินเนื้อเด้อค่ะ ผู้บ่กินเนื้อผู้บ่กินดิบ
จุขมๆกินครับ พี่แสงจันทร์สวัสดีครับ พี่วายฮอนหมอเขาเรียกเวฮอน สวัสดีครับผม พี่บุญส่งสวัสดีครับ หมอลำหมอลำมาเบิ่งหมอลำซอยจุมาเนี่ย ซอยจุ แซ่บๆน้ำกันเด้อครับ
หมอลำขอเขา
นี่ลูก นี่น่าจะยำในเรื่องเรื่องเนี่ย มาเลยขอจะคำหนึ่งตัวนี้ติดมันนี่แล้วมันนุ่มครับ นี่ถ้าแม่นกินได้ตัวนี้ให้พลอยครับ
ฉ่ำมากเลย
ช้ำๆเลย
ขอบคุณค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวเล็กไว้แน่ด้วยค่ะ ขอแนะนำตัวค่ะมาแล้วก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวเล็กพาแซ่บเจ้าค่ะ บ่าวเล็กกับสาวอึ่งพาแซ่บ
พอกระทำกินเลยมัน ปึ๊บทอด บริทายตอนมัน
กดแล้ว ใช่อยากให้เลย
ไทยก็ได้ ตอนนี้บ่ต้องเห็นคอ บ่ต้องเห็นหน้า เสือดาดกระทะมานี่ เสือดาดกระทะครับผม มันฮ้อนน้ำกัน นี่ ดาดกระทะตัวนี้เป็นตัวหั่นแล้วเอามาอุ่น ตัวนี้เป็นมันเสือ มันเผานะเพิ่นเอิ้น ตัวมันเย็นแล้วเราก็ อุ่นลงไป โอ้ยมีแต่มันเสือเด้อนะครับ แซ่บๆน้ำกันคือเก่า <coughs> จวดจัด
สวัสดีพี่ศักดิ์กลับมาอีกรอบหนึ่งหิวบ่นอจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่สิทธิศักดิ์ค่ะ
พี่สิทธิศักดิ์สวัสดีครับ
ผู้เปิดหัวผู้เปิดหัว
มามาพี่สิทธิศักดิ์
สวัสดีครับผม จ้าแน่แม่ มามาจ้า
ดีครับผมอาจแม่สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ